เห็นเพื่อนเล่นก็อยากเล่นมั่ง
จากเด็กเก็บแผ่น
อยากลดความอ้วนครับ
เล่นมา3 ปี 4 เดือนครับ
3 ปี 2 เดือน
เพิ่งจะมาเล่นจริงจังประมาณเดือนนิดๆครับ
เล่นประมาณ 6 ปีแล้วนะ
ผมเพิ่งเล่นมาได้เกือบปีครับ
เล่นสเก็ตมาประมาณ7เข้าปีที่ 7 ครับ
เล่นสเก็ตมาประมาณ 4 ปีได้
เล่นได้2 ปีกว่าๆครับ
เล่นสเก็ตมาประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ
เล่นสเก็ตมา 5-6 ปีแล้วครับ
เล่นสเก็ตมาประมาณ 15 ปี 16 ปีแล้วครับ
ผมมาตอนแรกๆเหมือนแบบเข้าข้างบอลมากกว่า เรามาดูบอลเสร็จปุ๊บเห็นช่วงนั้นมันมีกีฬาแห่งชาติ เราก็เข้ามาดูอะไรอย่างนี้ว่ามันเล่นยังไง เราก็อยากเล่นตั้งแต่เด็กๆ จากเด็กเก็บแผ่นรุ่นพี่จะหลุดออกไปอย่างเงี้ยเราก็วิ่งได้เก็บแล้วสักพักเราขอเขาเล่น
ตอนแรกแม่พามาวิ่งแล้วเจอพี่เขาเล่นก็เลยขอลองเล่น
เห็นเพื่อนเล่นก็อยากเล่นมั่งครับ แล้วก็พอเราซื้อแผ่นอะไรเงี้ยเราก็อยากเล่นจริงจัง
วันนั้นพี่ผมชวนมานั่งเล่นที่สนามกีฬา ก็เลยมองเข้ามาแบบ ก็เห็นพวก skateboard เล่นนะครับ ก็เลยแบบเข้าไปขอแล้วพี่เขาลองเล่นดูครับพอเล่นแล้วรู้สึกว่าเราชอบก็เลยลองเข้ามาเล่นดูครับ รู้สึกว่ามันสนุกดีครับ ท้าทายดีมัน
อยากลดความอ้วนครับ แต่ว่า เบื่อที่จะต้องไปวิ่ง อยากเล่นอะไรที่มันสนุก ก็เลยเลือกที่จะเล่นสเก็ต
ได้มีแบบมีเพื่อนเล่นแบบมีหลาย ๆ กลุ่มอย่างเงี้ยได้ความสนุกแล้วก็เราได้ไปสอนคนอื่นด้วย
จากที่เด็กเราเป็นเด็กเกเรเที่ยวไปเรื่อยนู่นนี่นั่น เจอกลุ่มสเก็ตเขาก็ช่วยสอนว่าอย่างนี้ไม่ดีนะ อย่างนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราเป็นคนที่ดีดีกว่าในสังคมมากกว่า
ผมไม่สามารถที่จะบังคับให้คนมองว่าเอ้ยกีฬาชนิดนี้แม่งดีหรือไม่ดีเราทำให้เขาคิดไม่ได้หรอกจนกว่าเขาได้มาสัมผัสเอง
มันอาจจะเป็นกีฬาที่เสียงดังรุนแรง ตอนล้มตอนอะไรมันก็อาจจะดูรุนแรงดูเจ็บมาก เดี๋ยวรุ่นพี่เขาจะช่วยสอนรุ่นน้องมาเรื่อยๆฮะว่าล้มยังไง
ครับที่คิดว่ามองกันอย่างนั้นก็คงจะเป็นว่า เล่นข้างนอกของพี่แบบทำข้าวของเขาเสียหาย แต่ก็มีวิธีแก้ปัญหาก็หาที่เล่นให้ได้ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ที่คุณคิดส่วนมากบางคนก็คิดว่ามั่วสุมยาอะไรอย่างนี้แต่จริงๆไม่ครับปรึกษากันคอย take care กันคอยไปในทางที่ดีอย่างเงี้ย
ผมว่าดีนะครับเพราะผมเล่นมา4 ปีก็คือสเก็ตก็คือ คนก็จะมองว่าแปลกตาอยู่แบบยังเงียบอยู่ครับแต่พอมี surf เข้ามาสเก็ตก็เหมือนเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนก็เล่นทุกคนก็เห็นกันอยู่
บางที่อาจจะมีการแบ่งแยก surf กับสเก็ตบอร์ด
อย่าไปแบ่งแยกเลยเล่นด้วยกันมีความสุขสนุกหามิตรภาพดีกว่าครับ
ต้องไม่แบ่งแยกอะคือมันเป็นสเก็ตเหมือนกันครับแต่มันเล่นได้ด้วยกันหมดเลยครับแต่มันแค่วิธีการเล่นอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันเรามาหาเพื่อนเรามาหามิตรภาพ
ก็เล่นด้วยกันได้ถึงว่าถ้าชนกันยังไงก็ขอโทษกันได้ครับ
ผมอยากให้แบบมองข้ามเรื่องนี้ไปอยากให้เอามาเล่นด้วยกัน เป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วก็จะได้สร้างความก้าวหน้ามากขึ้นครับ ดีกว่ามาทะเลาะกันครับ
อย่าง skateboard มันก็ ช่วยในเรื่องออกกำลังกายเซิร์ฟสเก็ตมันก็ช่วยออกกำลังกายเหมือนกันครับมันก็สร้างสีสันไปอีกแบบหนึ่งโอ้อยากให้มันดังอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
อยากให้สนาม มีมาตรฐานดีขึ้นและไม่พังพื้นแบบดีๆ
สถานที่มันน้อย คนก็เลยต้องไปเล่นออกไปเล่นข้างนอก
อยากให้มีสถานที่ประมาณว่าเป็น outdoor ข้างนอก ตรงนี้ที่เล่นกันอยู่ ตอนเล่นจริงมันสามารถรับจำนวนคนไม่ได้มากเท่าไหร่ฮะ และยิ่งตอนนี้ยิ่งเป็นกระแส คนจำนวนมากก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มเข้ามาเล่น แต่พื้นที่แล้วก็ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ยังไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่
อยากแบบให้ผู้ใหญ่จัดสถานที่ข้างนอก แล้วก็ อยากแบบ กันฝนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าแผ่นสเก็ตอย่างเงี้ยมันโดนน้ำไม่ได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์มันก็แพงแบบ จับต้องก็ยากอะครับ
ตอนคืนนะเปิดไฟให้เล่น เพื่อตอนกลางวันผมไม่ค่อยว่างอะไรอย่างงี้
อยากให้ช่วยแบบเรื่องการที่เปิดไฟมากขึ้น
ถ้ามีไฟมันก็ยังได้ต่อเวลาสักทุ่มสองทุ่มก็ยังได้ซ้อมกันทุกคนนะครับ
ที่นี่มันก็ดีครับกีฬามันก็เริ่มมีแบบ จุดที่มันเริ่มดังแล้วครับมันก็ต้องควรพัฒนาขึ้นนะ
ก็อยากให้แบบ มีการสนับสนุนให้มากกว่านี้ครับ
สนับสนุนให้ สุพรรณเนี้ยดังเรื่องในสเก็ตเหมือนกทผมมาก
ให้ผู้ใหญ่นะครับมองเห็นกีฬา extreme เป็นหลักมากนะครับแบบ คอยมา support กีฬา extreme บ้าง เพราะว่ามันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ลองเข้ามาเล่นดูครับ แล้วจะรู้ว่ามันสนุกขนาดไหน เวลามีน้องๆมาเล่นเงี้ยก็สอนน้องครับ
อยากให้มาเล่นกันเยอะๆครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าเล่นไม่เป็นก็เดี๋ยวคนในสนามช่วยๆกันสอนครับ